6 เมษายนนี้พี่น้องนะฮะ 2567 เฮาพบกับมินิคอนเสิร์ตพี่น้องขา แพรวพราวแสงทองเด้อนะ และเพิ่นมอบรถโรงพยาบาลพี่น้องค่ะ รถพยาบาลเนาะ ให้กับหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างขอนแก่น สามัคคีอุทิศพี่น้องขา จุดบริการภูเวียงเด้อค่ะเด้อ ณ สนามวอลเลย์นะ ที่ว่าการอำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นพี่น้องขานะ รถตู้คันที่ 2 พี่น้องขานะ ใส่ชื่อว่าเทพธิดา แอมบูเลนซ์ 2 พี่น้องขานะ ทีมงานเดินทางไปบริจาคพร้อมเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะฮะ 6 เมษานะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อนะคะ งานเพิ่นให้ชมฟรีพี่น้องขา เริ่มเวลา 4 โมงเด้อ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปพี่น้องขา สิ่งที่ยังขาดเหลือคือทุนในการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ขอเชิญชวนพี่น้องผู้มีจิตศรัทธาเด้อ อยากร่วมบริจาคก็ไปร่วมนำเพิ่นได้นะครับ ที่มูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศพี่น้องจ๋า นี่แหละจ้า อันนี้ก็เป็นมุมนะครับ มุมความดีนะ ของคุณแพรวพราวแสงทอง แล้วก็และทีมงานนะครับ ที่เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างนะ พี่น้องบางคนก็อาจจะลืมแล้วนะครับ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะ แอดก็ขออนุญาตเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ผิดถูกก็ขอกราบประทานอภัยไว้ล่วงหน้านะฮะ ช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดเนาะพี่น้องนะ คุณแพรวพราวนะ กับทีมงานนะจ๊ะ เพิ่นก็ได้นะฮะ ได้ซอยเหลือนะฮะ เรื่องการเดินทางนะครับ กลับภูมิลำเนาของพี่น้องชาวไทยชาวอีสานเฮานะครับ ช่วงโควิดหนักๆ พี่น้องขา เพิ่นกะอุทิศตนอุทิศรถพี่น้องขา ให้ไปซอยนะพี่น้องเนาะ นั่นแหละนะครับ ทุกคนก็มีความดีนะครับ ความดีนั่นแหละ สู่อันสู่อย่างนั่นแหละนะ เว้าแบบนี้บ่สิเข้าใจว่าแอดว่าคุณแพรวพราวนะบ่ดี บ่สิว่าเด้ บ่แม่นนะพี่น้องเนาะ เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะบ่แม่นเรื่องว่าบ่ดีเด้พี่น้องเนาะ อันนั้นมันเป็นเรื่องส่วนตัว มันเป็นเรื่องในครอบครัวนะฮะ แอดคือกันนั่นแหละครับ มีแฟนคือกันละ แอดก็ยังอยากมักคนนั้นผู้นี้อยู่เนาะ <laughs> นั่นแหละคนเฮานะพี่น้องเนาะ มันมีความรักโลภโกรธหลงนะ ผิดพลาดไปแล้ว บางเทื่อค่ะให้อภัยกัน และที่สำคัญเฮาบ่ได้ไปนอนนำเขา เฮาบ่รู้ดอกว่ามันเกิดอีหยังขึ้นนะ คลิปนี้แอดก็มาทำคลิปนะฮะ ชื่นชมเด้อนะครับ คุณแพรวพราวแสงทองและครอบครัวและทีมงานนะครับ คนที่เกี่ยวข้องทุกอันทุกฝ่ายนะพี่น้องนะ สวัสดีจ้า